ลิขิตเงาจันทรา The Lunar Shadows Decree ตอนที่ 15 อดีตของคีรี ความเงียบอันน่าอึดอัด ปกคลุมทั่วทั้งลานประลอง ไม่มีเสียงโห่ร้องยินดีหรือเสียงสาปแช่งอีกต่อไป ทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างของคีรีที่ยืนหอบหายใจอยู่กลางลาน และผู้บัญชาการเทโอที่ยืนนิ่งราวกับรูปสลักบนแท่นประธาน ความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผยนั้น หนักหน่วงเกินกว่าที่ใครจะทำความเข้าใจได้ในทันที
เป็นไปไม่ได้ ผ่านมาตั้งหลายปี เราคิดว่าทุกคนตายหมดแล้วในวันนั้น
เทโอโบกมือให้ยามคุมตัวลูคัสที่พ่ายแพ้ และยังคงนั่งนิ่งด้วยความอัปยศออกไปจากลานประลอง จากนั้นเขาจึงเดินลงจากแท่นประธานด้วยตนเอง ตรงมายังคีรีที่ยังคงยืนอยู่ เทโอหยุดยืนอยู่ตรงหน้าคีรี สายตาของเขาสำรวจคีรีตั้งแต่หัวจรดเท้า รอยแผลเป็น แววตาที่เปลี่ยนไป แต่เค้าโครงเดิมของเด็กหนุ่มอัจฉริยะด้านเพลงดาบที่เขาเคยชื่นชมยังคงอยู่ เจ้าจริง ๆ ด้วย คีรี บุตรชายของแม่ทัพคีริน แห่งนครสุริยันอโศก
คีริน ท่านพ่อ
ชื่อนั้นปลดล็อกความทรงจำอีกระลอกหนึ่ง ภาพของชายร่างสูงใหญ่ใจดี ที่สอนเขาจับดาบครั้งแรก ภาพของรอยยิ้มอันภาคภูมิใจ และภาพสุดท้ายคือแผ่นหลังของพ่อที่ยืนต้านกองทัพเงา เพื่อปกป้องให้เขาหนีรอดไปได้
ท่านพ่อ
คีรีทรุดลงไปกับพื้น ด้วยความเจ็บปวดจากทั้งบาดแผล และความทรงจำที่ท่วมท้นเข้ามา
ปลดโซ่ตรวนให้สหายของเขา แล้วพาพวกเขาทั้งหมดมาที่ห้องของข้าเดี๋ยวนี้
สถานะของพวกเขาเปลี่ยนจากนักโทษไปเป็นแขกคนสำคัญในพริบตา นลินและเงาจันทร์ถูกปลดปล่อยจากโซ่ตรวนต่อต้านเวทมนต์ พลังของเงาจันทร์ค่อยๆ กลับคืนมา พวกเขาถูกนำตัวไปยังห้องรับรองส่วนตัวของผู้บัญชาการ ภายในห้องทำงานของเทโอ บรรยากาศแตกต่างจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิง เทโอสั่งให้นักบวชหญิงมาทำแผลให้คีรี ในขณะที่เขายืนมองดูด้วยสายตาที่ซับซ้อน
เขาจะเป็นอะไรนี่คะ
บาดแผลทางกายไม่สาหัส แต่ดูเหมือนจิตใจของเขาจะบอบช้ำอย่างรุนแรง จากการฟื้นความทรงจำ
เจ้าจำอะไรได้บ้าง คีรี
ข้าจำได้ วันนั้น วันที่ท้องฟ้ากลายเป็นสีดำ วันที่พวกมันบุกเข้ามา พวกอสูรเงา
เสียงกรีดร้อง กลิ่นคาวเลือด ข้าเห็นท่านพ่อ เขาบอกให้ข้าหนีไปกับหน่วยลาดตระเวนของท่าน หน่วยลาดตระเวนจากวิหารสุริยัน
ใช่ ข้าเป็นคนส่งหน่วยนั้นไปเพื่อช่วยเหลือ แต่เราไปถึงช้าเกินไป กองทัพของจอมเวทเงานั้น ใหญ่เกินกว่าที่เราคาดการไว้มาก
หน่วยลาดตระเวนของเรารายงานกลับมาว่าถูกซุ่มโจมตีระหว่างทางหนี และทุกคนเสียชีวิตทั้งหมด เราจึงคิดว่าเจ้าก็เสียชีวิตไปพร้อมกับพวกเขาด้วย
ข้าจำได้ว่า มีการต่อสู้ มีแสงสว่างวาบ แล้วข้าก็ตื่นขึ้นมากลางป่า ไม่เหลือความทรงจำอะไรเลย มีเพียงดาบเล่มนี้
ดาบอรุณอโศก ดาบประจำตระกูลของเจ้า พ่อของเจ้าคงมอบมันให้เจ้าก่อนที่ทุกอย่างจะจบสิ้น
คีรีกำด้ามดาบแน่น น้ำตาของลูกผู้ชายไหลรินออกมาอย่างเงียบๆเป็นครั้งแรก เขาร้องไห้ให้กับอดีตที่เพิ่งค้นพบ และครอบครัวที่ต้องสูญเสียไป
นลินเดินเข้าไปวางมือบนไหล่ของเขาเบาๆ เธอไม่พูดอะไร แต่การกระทำนั้นก็สื่อถึงการปลอบโยนได้ดีกว่าคำพูดนับพันคำ
แล้วตอนนี้ ท่านจะทำอย่างไร ผู้บัญชาการเทโอ
สหายของข้าชนะการประลองแล้ว ตามเกียรติยศที่พวกท่านยึดมั่น ท่านต้องมอบแก่นศิลาจันทราให้เรา
เทโอหันไปมองเงาจันทร์ สายตาของเขายังคงมีความไม่ไว้วางใจ แต่ก็ไม่มีความเกลียดชังเหมือนก่อน
ข้ายอมรับในชัยชนะของเขา แต่การมอบแก่นศิลา มันคือการฝ่าฝืนกฎเหล็กของบรรพบุรุษเรา
แต่ท่านก็ได้ยินแล้วว่า จอมเวทเงาคือศัตรูของเราทุกคน เราต้องการพลังนั้นเพื่อหยุดยั้งเขา เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมแบบนครสุริยันอโศกเกิดขึ้นอีก
แต่การใช้พลังแห่งจันทรา มันคือการยอมรับในศาสตร์มืด คือการปาดเปื้อนเกียรติยศของเรา
ท่านพ่อของข้าเคยสอนข้าว่า เกียรติยศที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดติดกับกฎเกณฑ์อย่างตาบอด แต่คือการทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อปกป้องผู้คน การปล่อยให้จอมเวทเงาทำลายโลกใบนี้เพียงเพราะเรายึดติดกับอุดมการณ์เก่าๆ นั่นต่างหากคือความขี้ขลาดและความไร้เกียรติอย่างแท้จริงท่านผู้บัญชาการ
คำพูดของคีรี ราวกับค้อนที่ทุบทำลายกำแพงแห่งความเชื่ออันแข็งกร้าวของเทโอ เขานิ่งอึ้งไป จ้องมองใบหน้าของคีรี ที่บัดนี้ทอประกายความมุ่งมั่นไม่ต่างจากพ่อของเขาในอดีต เทโอหลับตาลงครู่หนึ่งราวกับกำลังต่อสู้กับตัวเองอย่างหนัก ก่อนจะถอนหายใจยาว
เจ้าพูดถูก คีรี พ่อของเจ้าคงจะภูมิใจในตัวเจ้ามาก
ข้าจะมอบแก่นศิลาจันทราให้พวกเจ้า
จริงหรือคะ
แต่ข้ามีข้อแม้
ทุกคนเงียบฟังข้อแม้ที่กำลังจะตามมา
วิหารสุริยันจะไม่นิ่งดูดายอีกต่อไป เราถูกหลอกมานานพอแล้ว ว่าจอมเวทเงาเป็นเพียงปัญหาของพวกใช้เวทมนต์
บัดนี้การตายของสหายเราแห่งนครอโศก จะต้องได้รับการชำระแค้น วิหารสุริยัน ขอประกาศสงครามกับจอมเวทเงา
และข้อแม้ของข้าก็คือ เหล่าอัศวินแห่งวิหารสุริยัน จะขอร่วมเดินทางไปกับพวกเจ้าด้วย เราจะบุกไปจนถึงฐานทัพของมัน และจบเรื่องนี้ให้สิ้นซาก
ข้อเสนอที่ไม่คาดคิดทำให้นลินและเงาจันทร์มองหน้ากันอย่างประหลาดใจ การเดินทางของคนสามคนกำลังจะกลายเป็นภารกิจของกองทัพ
พวกเรายินดีต้อนรับการสนับสนุนจากท่าน ท่านผู้บัญชาการ
เทโอพยักหน้าอย่างพึงพอใจ เขานำพวกเขาทั้งสามคน ลึกลงไปในชั้นใต้ดินของวิหาร ผ่านประตูกลไกที่ซับซ้อนหลายชั้น จนกระทั่งมาถึงห้องนิรภัยที่สว่างไสวด้วยแสงสีทอง
ณกลางห้องนั้น บนแท่นบูชาทองคำคือแก่นศิลาจันทรา มันคือผลึกสีขาวนวลขนาดเท่าศีรษะมนุษย์ที่ส่องแสงเรืองรองอย่างนุ่มนวล แม้จะถูกกักขังอยู่ในดินแดนแห่งแสงตะวัน แต่พลังแห่งจันทราอันบริสุทธิ์ก็ยังคงแผ่ออกมาอย่างทรงพลัง ทันทีที่นลินเข้าใกล้สร้อยข้อมือบนแขนของเธอ ก็เริ่มส่องแสง และสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ราวกับกำลังร้องเรียกหาสหายที่พลัดพราก
เอามันไปเถิด ทำในสิ่งที่พวกเราไม่เคยกล้าทำ
คีรีประคองแก่นศิลาขึ้นมาอย่างระมัดระวัง มันทั้งเย็นและอุ่นในเวลาเดียวกัน เขานำมันมามอบให้นลิน
ทันทีที่นลินสัมผัสแก่นศิลา แสงสีเงินก็ระเบิดออกมาจากทั้งสร้อยข้อมือและแก่นศิลา สว่างจ้าไปทั่วทั้งห้อง
แก่นศิลาจันทรา ค่อยๆละลายกลายเป็นลำแสง แล้วพุ่งเข้าไปรวมกับอัญมณีบนสร้อยข้อมือของนลินทำให้อัญมณีที่เคยดูหม่นหมอง กลับมาส่องสว่างเจิดจ้ายิ่งกว่าครั้งไหนๆ
ข้ารู้สึกได้ พลังมันเต็มเปี่ยม มันสมบูรณ์แล้ว
ในที่สุดกุญแจมิติที่แท้จริงก็กลับมา
กลับขึ้นไปข้างบนเถิด ข้าจะสั่งจัดทัพเตรียมออกเดินทาง
หลังจากที่เทโอออกไปเพื่อเตรียมการ คีรีก็ยังคงยืนนิ่งอยู่ในห้องนิรภัย นลินเดินเข้าไปหาเขา
ท่านโอเคไหม
ข้าจำทุกอย่างได้แล้ว ความเจ็บปวดมันยังอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดอีกต่อไป
นั่นคือเป้าหมาย คือแรงผลักดัน ข้าจะล้างแค้นให้ท่านพ่อ และชาวนครอโศกทุกคนให้ได้
ข้าจะสู้เคียงข้างกันกับท่าน
ข้ารู้ ขอบคุณเจ้า นลิน
พวกเขาเดินกลับขึ้นมายังลานกว้าง ที่ซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีบรรยากาศของการประลองอีกต่อไป แต่เป็นบรรยากาศของการเตรียมทัพที่คึกคัก อัศวินนับร้อยในชุดเกราะสีทองกำลังจัดเตรียมอาวุธและม้าศึก ธงรบแห่งวิหารสุริยันถูกชักขึ้นสู่ยอดเสา ลูคัสยืนมองดูอยู่ห่างๆ ใบหน้าของเขาเรียบเฉย อ่านไม่ออกว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อเขาเห็นคีรีเดินผ่านมา เขาก็เดินเข้ามาหา
ข้าขออภัยในความไร้มารยาทของข้า ข้าไม่รู้ว่าท่านคือใคร
เจ้าสู้ด้วยเกียรติ ไม่จำเป็นต้องขออภัย
เพลงดาบของท่านเหนือกว่าข้ามาก ข้ายอมรับในความพ่ายแพ้
ข้าขอร่วมเดินทางไปในกองทัพนี้ด้วย ในฐานะรองแม่ทัพของท่าน
คีรีมองลูคัส เขามองเห็นความจริงใจและความมุ่งมั่นในแววตาของอดีตคู่ประลอง
ข้ายินดีที่มีอัศวินที่เก่งกาจเช่นเจ้าร่วมรบเคียงข้าง
ศัตรูในการประลองได้กลายมาเป็นสหายร่วมรบคนสำคัญ
กองทัพพร้อมแล้ว เป้าหมายของเรา คือหุบเขาจันทราสาบสูญที่มั่นของจอมเวทเงา
ที่นั่น คือที่ที่เราต้องไปเปิดประตูมิติ
ดูเหมือนว่าทุกเส้นทางจะมุ่งไปสู่ที่เดียวกันจริง ๆ
อดีตของคีรีได้ถูกเปิดเผย ชิ้นส่วนที่ขาดหายของกุญแจมิติได้ถูกเติมเต็ม และพันธมิตรใหม่ที่ทรงพลังก็ได้ถือกำเนิดขึ้น บัดนี้การเดินทางไม่ได้เป็นเพียงการหลบหนีหรือการค้นหาอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นการเดินทัพสู่สงครามครั้งสุดท้าย เพื่อตัดสินชะตากรรมของโลกใบนี้ จบตอนที่ 15 และตอนหน้าก็จะเป็นตอนที่ 16 ที่มีชื่อตอนว่าหนทางสู่หุบเขาจันทรา เรื่องราวของพวกนลินกับเงาจันทร์จะเป็นเช่นไร แล้วอย่าลืมมาติดตามกันนะครับ